วันนี้เราจะพาไปดูเครื่องตัดหญ้าโบราณ
ทำไมไม่ให้โก
อะไร
ไม่ให้ตะกันแนะนำเครื่องมือสมัยก่อนของเยอรมันอ่ะ
ตอนนี้เราก็จะมาดูเครื่องตัดหญ้าโบราณแบบว่าไม่ต้องใช้ไฟเลยนะ นี่ก็เดี๋ยวจะโชว์
เสียม
ไอ้โก้บอกว่าจะให้เขาดูเครื่องตัดหญ้าพ่อก็เอาเสียมออกมาซะงั้นอะ
เออ
อันนี้มันเป็นเสียม
ไอ้นี่ใช้ทำอะไรเนี่ยพ่อสมัยก่อน
แบบสมัยคอมมิวนิสต์นะก็เดิน พาเหรด
พาเหรดนะ
<laughs>
เออ
ไอ้นี่มันเหมือนพลั่วที่เมืองไทยเลย
ก็มันเสี่ยงไงแต่เมืองไทยมันก็แค่เนี้ยนิดเดียวเอง
ไม่แต่นี่มันเสียมเยอรมันมันใหญ่จะเท่าพลั่วที่เมืองไทยแล้วไอ้พลั่วตักดินนะ <laughs> ดูดิ มันใหญ่เท่าพลั่วแล้วอ่ะ อันนี้ก็เป็นห้องเก็บอุปกรณ์
กินไหม
นี่ผสมปูน
ไอ้นี่แหละเหมือนพลั่วเลย พลั่วที่เมืองไทยอ่ะ
ผสมปูน เนี่ยใช้เงี้ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย
ไอ้นี่มันพลั่วไม่ใช่เหรอ
อืม อะไรอีก
เครื่องตัดหญ้ายังไม่ได้ดู เครื่องตัดหญ้าโบราณ
เนี่ยไปขุดมัน ขุดมันฝรั่งเนี่ย
เหรอ เออ แบบนี้แหละ
เนี่ย
ไอ้นี่มันเหมือนของชนเผ่าอะไรสัก
มันยมประบาลเนี่ย
<laughs> ทำไมตอนเล่านิทานเรื่องท่านมารพ่อไม่ถือไอ้นี่
อืม เนี่ย ดีมากนะเนี่ย ใช้เงี้ยนะ
สำหรับขุดมันฝรั่ง
เออ
อืม
นี่ของยายเนี่ย เอ๊ะมันคงเป็นร้อยปีแล้วเนี่ยแน่
มีอะไรอีก ขนมาให้หมด
ๆอ่า เนี่ย
อันนี้คือ
นี่วัชพืชเออมันฝรั่งก็ได้
คราด คราด
เออมันข้าว สมัยพวกเจ้าไร่เจ้านาก็สู้กับเจ้านายนะ เขานี่เป็นอาวุธนะ
เหรอ
อืม
เออเหมือนเคยเห็นในหนังอะเนาะ
เหมือนในพวกชาวนาปฏิวัติอะที่ฝรั่งเศส
เออนั่นแหละก็เอาพวกนี้ไป เก็บ เก็บฟางเนี่ย
เอ้ามัน อ๋อเหรอไอ้ที่เก็บฟาง
เห็นว่าเนี่ย
อ๋อ
แข็ง แบบตะกี้เนี่ยเนี่ยก็ทำ
อืม เออ
เพราะว่าแบบแบบ ที่ในใน พวก สัตว์เลี้ยงนะ เขาก็อยู่ อยู่ในคอกใช่เปล่า
อืม
แต่เป็นโกดังนะไม่ใช่คอกข้างนอกนะ แล้วเขาก็มันเอาฟางนะมาโรยไว้โรยไว้แล้วก็พวกวัวมันก็ขี้ไป นะแล้วก็เอาไอ้นี่ไป นะแบบตั้งมันหน้าบ้าน ตั้งให้มันให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบละเอียดนะ
เหรอ
แบบเรียบร้อย
ทำไมอะ
ก็ที่ที่หลังนะก็เอามัน
เก็บง่ายดีเหรอ
เออที่หลังก็เอามันใส่ในในนาและไร่
อืม
แบบมันเป็นมันเป็นปุ๋ย
อ่า
เออปุ๋ยธรรมชาติเนี่ย ไม่ต้องซื้อ
อืม
นะก็เลี้ยงวัววัวก็ขี้ ก็เอาขี้ไปไปทำเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ย อะไรอีก
ก็ยังไม่ดูไอ้นี่เลยอ่ะจุดไคลแม็กซ์ที่มันเป็นไอ้เนี่ย
อะ อะไรนะ
ก็วันนี้พามาดูไอ้เครื่องตัดหญ้าพ่อก็ยังไม่โชว์เครื่องตัดหญ้าเลย และแล้วมาแล้วพระเอกของเรา <laughs> เครื่องตัดหญ้า แบบที่ไม่ต้องใช้ น้ำมันไม่ต้องใช้ไฟฟ้าอะไรเลย นี่เห็นปะ <laughs> แล้วแบบตัดเข้าจริงด้วยนะไม่ใช่ไม่ตัดเข้านะ แต่อันนี้คือแบบหญ้าโดนตัดด้วยนะ
หญ้าตัดไปแล้วมา เนาะ
แต่ถ้าหญ้าไม่ค่อยสูงก็ใช้
อืม
ฮะ
ถ้าหญ้าแบบตัดแล้วอย่างเงี้ยใช้ดีนะ
เออใช่ใช่ตรงตัดบ่อย
ถ้าหนาใช้ใช้ไม่ได้
ไม่มันมันมันก็มันก็ปรับได้ไหนมันสูงให้มันต่ำอ่ะ ก็นี่แต่แบบ เนี่ย ทำให้มันคมด้วยนะแบบ
รับเองเหรอ
อืม
ต้องรับ อย่างเนี้ย
เออ ได้ออกกำลังกายด้วย เนี่ยเหมือนเครื่องออกกำลังกายอะ <laughs> เหมือนเครื่องออกกำลังกาย
อะไรนะ
เหมือนเครื่องออกกำลังกาย
เออ ไม่ต้องไปฟิตเนส
ไม่ต้องไปฟิตเนส อยู่บ้านก็ออกกำลังกายได้ เออ มันตัดเข้าจริงๆด้วย
ฮะ
มันก็ตัดเข้าจริงๆ แพงเปล่าถ้าซื้ออ่ะ
ไม่รู้เลย มันเก่า มันสมัยซื้อบ้านใหม่ๆ
มันกี่ปีแล้ว ห้าหกสิบปี Oh my god
ก็บ้านซื้อมาเท่าไหร่ประมาณห้าหกสิบห้าปี ที่สร้างนะ
อืม
เออ
อ๋อ สมัยนั้นมันยังไม่มีเครื่องตัดแบบไอ้เนี่ยเหรอ
นี่
อ้าวแล้วทำไมซื้อแบบเนี้ย
ก็แบบนี้มันประหยัดดีนะ
ก็นี่มันไม่ต้องเออ
แค่เข็นเข็นเออ
ไม่ต้องเติม น้ำมันไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
อ๋อ
ฮะ
ได้ออกกำลังกายด้วยไง
นั่นแหละ พอแล้ว
โอเค จบข่าว
ไม่แสดงแล้ว
ไม่ไม่
นี่เหรอ
อืม
ทำอะไรอ่ะ
ลากไปเก็บ
แต่มันก็ยังดีอยู่นะขนาดเนี้ยไอ้ยางนะมันมันก็ได้เปลี่ยน
<laughs> ต้องเปลี่ยนด้วยเหรอ
เปลี่ยนเนี่ยถ้ามันสึกอะแต่มันไม่ค่อยได้ใช้มันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ธรรมดามันจะแข็งไง
นี่มันก็แข็งแล้วเนี่ย
โอ้ยเมื่อก่อนก็ใช้ตลอด
ดูสภาพดิมันคงแข็งแล้วแหละ ยางมันอะเนี่ย ยางมันแตกหมดแล้ว
แตกที่ไหน
เนี่ยเป็นรอยร้าวหมดแล้ว
มันไม่มีลมอ่ะมันเป็นยางเต็ม
อ้าวงั้นมันก็แข็ง
ยางตัน
ล้วนๆเนาะ
ยางตัน
อย่างตัน
อืม
เออ
ไม่แล้วเอาอะไรรับ
ก็หินลับมีดไง
ก็ หินรับมีด
หรือว่าเจียเอาก็ได้
ฮะ
ใช้เครื่องเจียเอาอะ
ก็เออแบบนั้นก็ได้ ใช้เครื่องก็ได้
นี่คือเครื่องตัดหญ้า
อืม
โอเค หมดแล้วเหรออุปกรณ์อะ
ไม่รู้ มันมีอะไรแล้ว มีคนมาดูแบบนี้เหรอ
มี จริง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปีนบันไดเก็บ
ก็ไม่ต้องปีนก็แค่ดึงมันลงอ่ะ
ก็มันมันอยู่
ใช่นั่นไอ้ปัจเจียสตอกดึง
<laughs> มันอยู่สูงเลยนะ ไม่ก็ถ่ายไว้ไง ถ่ายไว้ดู
อืม
มันเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอองุ่นทำไวน์ไม่ใช่เหรอที่บอก เอาอันนี้อีกเปล่าเออซื้อปลามาแล้วจะย่างอีกเปล่าย่างย่างปลาใส่ใบองุ่น
ฮะ อะไรอ่ะ
<laughs> ก็ไอ้นี่ไง
ไม่โก้มันถามว่า เราก็ซื้อปลามาแล้วจะเอามาย่างกับใบองุ่นอีกหรือเปล่า วันที่พ่อพ่อไป
อ๋อ ที่เคยทำนะ ก็ไออาหารแบบตุรกีกรีกก็ก็ใช้ใบองุ่น
อืม
อืม
<laughs>
<laughs> แอบถ่ายซะ
เอาก็อธิบายสิจะได้ฟัง
มันไม่มีอะไรจะอธิบายแล้ว แหม
ไม่แต่มันอากาศดีวันเนี้ย
อืม นี่ก็ใส่สลัดได้เนี่ยเนาะเป็นยา
ใบอะไรอะ
เนาะ
ไหนบอกว่ามันมีพิษไม่ใช่เหรอ
มันไม่มีพิษหรอก นะ แต่นี่นะแบบแก้แบบ ขัน ก็ใส่สลัด มันเป็นยาบำรุงหัวใจ
ไม่แต่เมื่อก่อนพ่อบอกมันมีพิษอะ อะไรมันมีพิษ
มันไอ้ไอ้ตัวนี้มันไม่มีพิษหรอก
ข้างบนมันก็สูงขึ้นไปแล้วนะ
อืม ต้องตัดมันออก อืม เมื่อไหรเอาไป
อืม น่าจะป่านนี้แล้วนะ
นี่เขียว
ไม่ดีอ่ะ
เสน่ห์จันเขียว
ตอนแรกมันดีตอนหลังไม่ดีแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนมันขึ้นลาเนี่ย
มันขึ้นลาอะไรอ่ะ
หัวมันขึ้นลาแต่ว่ามันก็ยังยังไม่ตายนะมันขึ้นอยู่
มันเป็นไปได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อะ
ไม่ของกูมันก็ใช้ได้เนี่ยไปดู เนี่ย
อืม
เนี่ย
เสน่ห์จันเขียว
อืม
มันเป็นว่านหรือเปล่า
ว่าน ก็มันเป็น ว่านธรรมดาธรรมดา ก็แม่ก็ตอนมาใหม่ๆเนาะ สี่สิบปีที่แล้ว
ต้นโชคดีอะของเยอรมันอะ
ไม่ใช่
ไอ้สีดำๆเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ไอ้นี่มันเหมือนเฟิร์นอ่ะมันมันเป็นวัชพืชที่มันมาจากดิน
ที่บอกว่าเจออะไรนะ
ไม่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 คนละเรื่อง
สี่ใบอะไม่ใช่เหรอ แต่มันคล้ายๆแบบเนี้ย
ไอ้นี่มันเคลนะแต่ไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่มันมันเป็นมันไม่มีดอก ไอ้นี่
แต่ธรรมดามันคล้ายๆแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ไอ้ใบกลึกอะ
เออ เออมันก็เหมือนหัวใจที่มันไม่ดีอ่ะ มันเป็นมันเป็นต้นที่ เขาเขาก็เอามากับดิน ที่เขาขาย
อืม
ปลูกต้นไม้ มันเป็นของแบบ ไม่ดีอ่ะ
มีแล้วก็ไปทั่ว <laughs> รำคาญ
อืม ไม่ไม่ซักผ้าแล้วเหรอ